เอาละผม Tamago ครับ คลิป yugioh ในวันนี้เนี่ย ผมจะเอาตัว deck นี้มา run combo test ดูเนาะมันคือ Horus Mikanko Phantom Knight ครับอืมซึ่ง deck นี้เนี่ย ใน MasterDuel เรายังไม่สามารถทำได้เนาะเพราะว่า เรายังไม่มีการ์ดของพวก Horus ให้ใช้งานอืมซึ่งเราจะใช้งานการ์ดพวกนี้ได้แค่ใน format ocg แล้วก็ ccg เท่านั้นในตอนนี้เนาะอืมซึ่งกว่าที่ MasterDuel มันจะอัปเดตเข้าเกมไปเนี่ย ก็ต้องรออีกประมาณ หนึ่ง ปีบวกลบมั้ง ซึ่งมันก็นานอยู่ แล้วแบบผมขี้เกียจรออะก็เลยมา test ใน อี ดี โอ Pro ดูว่าเออเราสามารถที่จะ mix กับไอตัวเอ่อ Mikanko พี เค ได้ไหม อะไรประมาณนั้นเนาะอืมซึ่ง Horus Engine มันใช้งานอะไรยังไงเนาะ มันจะเป็น Engine ที่มีแกนหลักก็คือใบนี้ King Sarcophagus เนาะอืมซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้แปะไอตัว spell ใบนี้บนบอร์ดเนี่ย เราจะทำให้มอนฮอรัสพวกนี้เนี่ยที่อยู่ในหลุมอะนะสามารถเอ่อโดดตัวเองจากในหลุมได้อะไรประมาณนั้นเนาะอ่าซึ่งมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากอะเราได้ body เวลแปดฟรีอะ <laughs> อะไรแบบนั้นเนาะอ่าแล้วก็มีการ์ด search ด้วยก็คืออิมเซติใบนี้อิมเซติเนี่ยเป็นการ์ดที่สามารถจะกดเอฟเฟกต์จากบนมือเนาะกดส่งตัวเองแล้วก็เอ่อการ์ดหนึ่งใบอะไรก็ได้บนมือเราเนี่ยลงหลุมไปเนาะแล้วแล้วแบบเอ่อ search ได้ตัวเอ่อ King Sarcophagus ใบนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้จั่วการ์ดในหนึ่งใบด้วย แล้วทีนี้เนี่ยเราก็แปะอันนี้ไป แปะ King Sarcophagus ลงบอร์ดไป แล้วก็เอ่อเอฟเฟกของมันเนาะไอใบเนี่ยมันบอกว่าสามารถส่งมอนฮอรัสอะไรก็ได้เนาะจากใน deck หนึ่งตัวตามลงไปได้อีกอะไรแบบนั้น ใน deck ผมก็จะส่งเป็นฮาปิเนาะแล้วเราก็จะแบบสามารถโดดฮาปิแล้วก็อิมเซติจากในหลุมได้เพราะว่าเรามีไอตัว King Sarcophagus และทีนี้พอโดดมาปั๊บก็ได้ body เวลแปด สองตัว แล้วเราก็ขึ้นเป็นไอตัวอันนี้ได้ Galaxy Eyes Photon Lord ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็มีเอ่อ negate มอนเนาะซึ่งเอามันมายืนค้างไว้เพื่อจะแบบเอาไว้กันไอพวกนิบิรุได้อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งมันก็ดีมากเลย เราได้เอ่อ negate นิบิรุมาแบบง่ายๆเลยประมาณนั้นเอ่อแล้วแบบถ้าเกิดว่าเป็น deck อย่างเทเลเมนต์เนี่ยก็ขึ้นเป็นซอมบี้แวมไพร์ก็ได้เนาะหรือว่าเอ่อถ้าเกิดว่าอยากได้เอ่อกัน spell เนี่ยก็อันนี้เลย Titanic Galaxy อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งแบบมันดีมากอะเออมันเป็น engine ที่แบบผมว่ามันมันดูโกงมากเลย <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วแบบทำไมเราต้องมาเล่นกับไอ้ตัวมีคัง พี เค เนาะเพราะหนึ่งเออผมเล่น พี เค เป็นหลักเออแล้วแบบสองผมกังวลเรื่อง Adventure Engine เนาะ คือจากที่ผมเช็คดูอะนะใน MasterDuel แล้วก็ ocg เนี่ยเตัว Wave Engine อะไอ Adventure Engine อะเรามีของที่ไม่ค่อยครบเหมือนกับไอทางฝั่ง ที ซี จี อะเนาะคือทางฝั่ง ที ซี จี เนี่ยเขาสามารถจะเล่นเป็นเอ่อ Adventure Horus Phantom Knight ได้เพราะว่าเขามี Water Enchantress สาม แล้วก็เขามีเอ่อตัว Griffon Rider ที่ยังใช้งานได้อะไรประมาณนั้นแต่ว่าใน ocg เนี่ย Griffon Rider มันโดนแบนไงแล้วแบบเอ่อใน MasterDuel เนี่ย Water Enchantress นะมันเหลือแค่หนึ่ง Copy เนาะมันเลยแบบดูไม่ค่อยเสถียรอะเออเวลาที่มันอัปเดตเข้า MasterDuel มานะผมเลยคิดว่าแบบอาจจะต้องเอามา mix กับไอ้ตัวเอ่อ Mikanko พี เค แทนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะอืมเวลาที่จะเล่น Horus กับ พี เค เอ่อเพราะว่าไอตัว Mikanko เนี่ยมันเป็น engine ที่ดีมากๆกับไอ พี เค อ่ะเพราะว่าเรามี เอ็ม เอ็กซ์ Saber เนี่ยเนาะเรามีเอ่อตัว Isode เนี่ยเนาะเราสามารถจะขึ้นเป็น Thunder Dragon Colossus ได้ขึ้นเป็น Savage Dragon ได้อะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยแบบเออลองเอามา mix กันดูแล้วดูว่ามันจะเข้ากันได้ไหมอะไรประมาณนั้นเนาะอืมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ่อ combo มันจะเป็นอะไรยังไงโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะซึ่งมือเปิดที่เราอยากได้เนี่ยหนึ่งเลยคือ starter ของ deck เราใช่ปะที่เอ่อถ้าเป็น deck ผมเนี่ยมันก็จะเป็น Tour Guide ที่สามารถ one card combo ขึ้นไปได้หรือว่ามอนเวลสามสองตัวเนาะที่มันจะลิงก์ขึ้นเป็นในตัวเอ่ออะไรนะเครูบินี่อะไรประมาณนั้นแล้วก็การ์ดฮอรัสเนาะที่เราอยากได้เนี่ยก็คือไอตัวอิมเซติเพราะว่าอิมเซติมันสามารถจะ search ไอ้สโคฟาคัตได้นั่นเลยนะอ่าขั้นแรกก็กดเอฟเฟกของอิมเซติเนาะในการส่งหนึ่งใบไปก็จะส่งเป็นฮาปิลงหลุมไปแล้วก็เอาสโคฟาคัตขึ้นมาแล้วก็ได้โจการ์ดหนึ่งใบด้วยได้มาเป็นตัว Triple Tactic เนาะก็กดเอฟเฟกของอันนี้อ่ากดใช้งานไอ้ตัวสโคฟาคัตแล้วทีนี้เราก็สามารถจะสเปรย์ตัวไอ้อิมเซติแล้วก็ตัวฮาปิจากในหลุมได้เนาะดูเหมือนว่าการสเปรย์อันนี้เนี่ยมันจะไม่ขึ้น chain ด้วยใช่ปะเออก็ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็เอ่อทำการอันนี้ Exceed ขึ้นโฟตอนลอดแล้วทีนี้เราก็ได้ของเอาไว้กันนิบิกุแล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะเออดูง่ายดีใช่ปะเออแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถจะ normal Tour Guide ได้ Tour Guide ก็เอฟเฟกทำงานเนาะในการโดดตัวกราฟที่เอฟเฟกไร้ผลออกมาจากใน deck แล้วก็ขึ้นเป็นเครูบินี่อืมแล้วทีนี้เอฟเฟกกราฟจากในหลุมก็ทำงานเนาะก็สเปรย์ตัวอันนี้ได้เสียจากใน deck ทีนี้ผมก็กดเอฟเฟกของไอตัวอะไรนะเควินี่ในการส่งมอน พี เค หนึ่งตัวลงหลุมไปก็จะส่งเป็นตัวอันนี้แล้วกันเนาะเป็นเช่นโคลกอืมอันนี้ก็จะเป็น part ของท่ามาตรฐาน พี เค แล้วก็ขึ้นเป็นไอ้นี่ Gusty Badish อืมแล้วก็ตัวเซียเนาะเอฟเฟกทำงานในการชบตัวอันนี้ ไอ้อะไรนะคิวบินี่ได้ แล้วก็ Rusty Bardiche ในการส่งมอน พี เค หนึ่งตัวลงหลุม แล้วก็เซตกับดักได้ ผมก็จะ เอ่อส่งทอนสเกลแล้วก็เซตอันนี้ Trap Monster ทีนี้ผมก็กดเอฟเฟกของ ตัว Ancient Cloak อืมแล้วก็กดตัว Trap Monster ด้วย ในการที่จะ special มันมา แล้วก็ search มอน พี เค หนึ่งตัวจากใน deck ผมก็จะหยิบเป็นไอตัว Silent Boost แล้วก็ Tron Scale Effect ทำงาน ในการที่จะ special ตัวเองเนาะแล้วก็ไออันนี้ได้ อืม special ตัวไอ Silent Boost เนาะแล้วก็ เอ่อทำการส่งการ์ดหนึ่งใบ ของเราลงหลุมไปเนาะ discard หนึ่งใบลงหลุมไป แล้วก็จะเอาตัว Wicked Grove เนี่ยลงหลุมไปด้วย ทีนี้ผมก็เอ่อขึ้นเป็น เอ็ม เอ็กซ์ Saber เอ็ม เอ็กซ์ Saber ก็จะ ไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็กดเอฟเฟกมันในการที่จะถอดไส้ Silent Boost แล้วก็โดดมาเป็น Morning Star Morning Star Effect ก็ทำงานเนาะในการที่จะขึ้นไม่ใช่ในการที่จะหยิบตัว Heroic Call ทีนี้ผมก็สามารถที่จะขึ้นเป็นไอ้นั่นได้เอ่อ Isode เนาะด้วย Morning Star แล้วก็ Trap Monster ตัวนี้ Isode Effect ทำงาน ในการที่จะ add ไอตัวเอ่อ มอนเผ่านักรบหนึ่งใบขึ้นมือได้ แต่จะ summon ไม่ได้แล้วก็ใช้เอฟเฟกมันไม่ได้เนาะแล้วก็ Isode กดเอฟเฟกอีก ส่งตัวการ์ดสวมใส่หนึ่งใบลงหลุมไป ก็จะส่ง Arabesque เนาะแล้วก็โดดตัวอันนี้ได้ เรนาร์ด เรนาร์ดก็จะหยิบไอตัว อันนั้นขึ้นมา Arabesque อืมเก็บมันขึ้นมาปั๊บ ผมก็ขึ้น อพอโลซาก่อนด้วยเคลบินี่ เอ็ม เอ็กซ์ Saber แล้วก็ตัวอันนี้เนาะ Isode อพอโลซาโดดมา แล้วทีนี้ผมก็กดเอฟเฟกของไอ้อันนี้ เอ่อเอ่อ Base Q ในการเด้งตัว ไอ้เอ่ยนะเรนาร์ด อืมเด้งเรนาร์ดขึ้นมาเนาะแล้วก็ โดดตัวฮาเรจากใน deck อะไรประมาณนั้น ทีนี้ผมก็ search ตัว อันนั้นได้หนึ่งใบ ก็สมสัยเนาะก็จะเอาเป็นใบนี้แล้วกัน แล้วทีนี้ผมก็ special เรนาร์ดอีกทีหนึ่งในฐานะ tuner อืมแล้วก็กดไอ้อันนี้ อ่าตัวการสวมใส่แปะให้ฮาเร แล้วก่อนอื่นก่อนที่จะขึ้น Cupid Pitch เนาะผมก็จะขอกดไอ้ตัว อันนี้ในการส่งตัววิงลงหลุมไปก่อน แล้วก็กดเอฟเฟกของ ไอ้ Silent Boost ด้วยในการที่จะ อ่าขึ้นเป็น ไม่ใช่ในการที่จะ search ไอ้ตัว Fog Blade ขึ้นมา ทีนี้ผมก็สามารถที่จะขึ้น Cupid Pitch ได้อย่างสบายใจ แล้วก็ เอ่อเด้งเลเวลของมันเป็นเลเวลห้าเนาะ อืมทีนี้ผมก็กดไอ้ตัว Heroic Call เอ่อในการที่จะ summon ตัวเผ่านักรบเวลสาม เพื่อที่จะเอ่อขึ้นเป็นอันนี้ได้ Salvage เนาะ อืม Salvage Dragon แล้วก็ Cupid Pitch ทำงานในการที่จะ search แล้วก็ อันนี้ทำงานเนาะ อืมในการที่จะแปะมอนลิงก์ จากในหลุมให้กับมัน เรายิงหน้าด้วยอ่าทีนี้ก็ search ตัว Nemes Corridor ด้วยเอฟเฟกของ Cupid Pitch ทีนี้ผมก็สามารถจะ Activate Corridor ในการเก็บตัว Wicked Growth กลับมา เนาะอืม เรา special Corridor ด้วย แล้วก็ขึ้น Thunder Dragon Colossus อะไรแบบนั้นเนาะแล้วทีนี้เอ่อในหลุมผมเนี่ย ก็เอ่อจะกด Foolish Burial เนาะ ในการที่จะส่งตัว Mikanko ฮูริจากใน deck ลงหลุมไป ทีนี้ผมก็สามารถจะกดตัว ไอการสวมใส่ใบนี้ในการชุบตัว ฮูริ จากในหลุมขึ้นมาได้ ฮูริก็จะทำการ search ไอ้นั่นด้วย search ไอ้ตัว trap Mikanko เนาะผมก็จะหยิบเป็น Spirit Walk ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ใน MasterDuel ยังไม่มีเนาะเอ่อใบนี้มันทำอะไรได้ ใบนี้มันบอกว่าเอ่อ target มอนอีกฝั่งหนึ่งตัวที่เขาคุมอยู่เนาะแล้วก็เอาไอ้มอนตัวนั้นเนี่ยมาสวมใส่ให้กับ Mikanko ของเราหนึ่งตัวบนบอร์ดได้อะไรประมาณนั้นในฐานะการสวมใส่ แล้วถ้าเกิดว่าบนบอร์ดเราเนี่ยมีตัวมอนพิธีกรรมอยู่เนาะ Ritual Monster เนี่ยอยู่บนบอร์ดเราด้วย ก็สามารถจะยิง life point อีกฝั่งยิง <laughs> ยิง life point อีกฝั่งได้ด้วย ห้าร้อย อะไรประมาณนั้น ตามจำนวนไอ้ Equip Spell ที่เราคุมอยู่ในตอนนั้นนะ แล้วสามารถจะ banish การ์ดใบนี้จากในหลุมออกไปเพื่อจะไอ้ special Mikanko เนาะจากไอ้ในนอกเกม แล้วก็บนมือเราได้อะไรประมาณนั้นเนาะเอฟเฟกจะใช้งานได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn อืมอะไรประมาณนั้น ซึ่งเอ่อบอร์ดจบอันนี้เนี่ย มันจะค่อนข้าง overkill ไปหน่อย เพราะว่ามันจะไม่มีพื้นที่ให้ตัว Spirit Walk เนี่ย ขโมยมอนอีกฝั่งมาสวมใส่ให้ไอตัวอันนี้ได้ไง ตัวฮูริ เพราะว่าเนี่ยมันมันติดไอตัวไอตัวเนี่ย King Sarcophagus อะเนาะ <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็จะกดใช้งานได้แค่ Fog Blade ก็ถ้าเกิดว่าอยากใช้งานไอตัว Spirit Walk เนี่ย ต้องหวังให้อีกฝั่งเขายิงแผงหลังเราใบหนึ่งออกไปอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันก็มันก็เป็นบอร์ดที่น่ากลัวดีแต่ว่ามันดูไม่ค่อยจำเป็นยังไงก็ไม่รู้ใน part ของไอ้อันเนี้ย ใน part ของไอ้การ summon ตัว ไอ้ฮูริเนี่ยเนาะเอออะไรประมาณนั้นโอเคแล้วเดี๋ยวจะ test hand ให้ดูเนาะว่าแบบเอ่อ test มือไปประมาณสิบรอบเนี่ยมันจะมีมือเน่าไปสักประมาณกี่รอบอืมเพราะว่า deck นี้เนี่ยมันเป็น deck เอ่อหกสิบใบใช่ปะเอ่อมันย่อมมีโอกาสสูงอยู่แล้วที่มือมันจะเน่าบ่อย อะไรประมาณนั้นเนาะเออเพราะงั้นเนี่ยเออเดี๋ยวก็มาดูกันเนาะว่า test ไปสิบรอบเนี่ยมันจะมีเน่าไปประมาณกี่รอบให้เราเห็น อันนี้ อันนี้น่าจะเน่าแน่นอนปะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ เสร็จอันนี้ สเปรย์ไอ้นี่ ไม่ เออจริงๆ ถ้า normal อัวระก็ ขึ้นเป็นไออันนั้นได้ ขึ้นเป็น เอ่อ Burning Abyss Cherubini ได้ normal อัวระ Cherubini Cherubini ก็ส่งเป็น เอ่อ ตัวนี้ไปแล้วกันเนาะ เออแล้วก็ ขึ้นเป็น ไอ้ Rusty Bardiche เอ่อ Rusty Bardiche ก็จะส่งทอนสเกล ลงหลุมไปเนาะ ส่งทอนสเกลลงหลุมไปแล้วก็ เซตตัว Fog Blade จากนั้นก็ เอฟเฟกต์ของอันนี้ทำงานในการ search ตัว ไอ้ Silent Boost ใช่ปะ เอ่อ Silent Boost ก็ ทำให้ อันนี้มันโดดมาเนาะเอ่อทำให้ทอนสเกลโดดมา ก่อนอื่นก็กด Text ทอนสเกลในการส่งอันนี้ลงไป แล้วตัวเซียเนี่ยมันก็จะ ทำให้ตัว Burning Abyss เครูบินี่มันชุบมาได้เนาะ จากนั้นก็ Special ไอตัวนี้ แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ Saber เนาะเอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ Saber ขึ้นไป แล้วก็ Activate Effect ในการถอดไอตัวนี้ เอ่อ โดดมาเป็น Morning Star Morning Star ก็ เอ่อ อันนี้ เนาะ อืม แล้วเราก็ เอ่อ สามารถที่จะ ทำ Isode ได้ ใช่ปะ Isode Effect ทำงาน ในการที่จะ add ไอตัว อะไรสักอย่างหนึ่งของเราขึ้นมา ขอ add เป็น ขอ add เป็นไอตัวนี้แล้วกันนะ อืม เอ่อ ทีนี้เนี่ย ก็กด text เนาะ ส่งหนึ่งใบ ส่งอันนี้ อ่า แล้วก็ได้อันนี้มา โอเค หยิบ Arabesque แล้วก่อนอื่นถ้าอยากได้ อพอลโลซ่าพลังโจมตี สองพันสี่ ก็ต้องกด Heroic Call ในการเอาอะไรสักอย่างขึ้นมา ก็ขอเป็น Morning Star แล้วก็ เอ่อ ขึ้นเป็น อพอลโลซ่าด้วยไอ้พวกนี้ อ่า โอเค แล้วก็ทีนี้เนี่ย เราก็จะจิ้มอันนี้ ในการโดดตัว ฮาเระจากในเด็กมาเนาะ ฮาเระก็จะ search ไอ้ ตัว ใบอันนี้ อืม ใช่ปะ เออ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ ขึ้น เอ่อ Cupid Pitch ไปใช่ปะ Cupid Pitch ปั๊บเอ่อฮาเระลงหลุมไปปั๊บผมก็กดไฟแดนซ์เนาะเอ่อกดไฟแดนซ์ชุบไอตัวฮาเระมา แล้วก็ขึ้นไอ ซาเวดซาเวดแล้วก็เอ่อ Cupid Pitch หยิบไอ อันนั้นมาเนาะเนเมสคอริดอร์ แล้วก็เอ่อขึ้น Thunder Dragon Colossus แล้วก็อันเนี้ย search ไอตัว Fog Blade อะไรพวกนี้มา ก็ก็เล่นได้ เออก็ก็เล่นได้อยู่ โอเค มือแรกถือว่า โอเค ต่อไปก็ อันนี้เล่นได้ เพราะว่า Tour Guide มัน one card combo ขึ้นไปได้เนาะโอเค มือสองเล่นได้ มือสาม มือสามนี่ไม่ค่อยชอบที่ Tracker ไม่ใช่ไม่ไอตัวเรนาร์ดเนี่ยมันขึ้นมา เนาะ แต่ว่าแต่ว่ามันแก้ได้อยู่นะ มันแก้ได้อยู่ เอ่อ ก่อนอื่นผมขอ เอาไอ้ใบ อันนี้ขึ้นมือเนาะ อืม เอาใบนี้ขึ้นมือแล้วก็โยนอะไรทิ้งดี ผมโยน Great Ceremony ขึ้นไหม คือคือ deck นี้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ summon โอฮิเมะไง เพราะงั้นก็โยน Great Ceremony ลงไปเนาะแล้วก็ Normal ฮูริสเปไอ้นี่ เนาะอืมแล้วแบบ เออเราก็งำไปงำไปจนถึงจุดที่เราสามารถ summon ไอ อิโซเดได้อะเนาะเออไอตัวอิโซเดเนี่ยเราก็สั่งให้มันเอ่อส่งการ์ดสวมใส่ไปสามใบ เอ่อลงหลุมไปเนาะส่งการ์ดสวมใส่สามใบลงหลุมไปแล้วก็โดดตัวฮาเระมาแล้วก็ให้เรนาร์ดเนี่ยมันสเปรย์ไปแล้วก็หยิบการ์ดสวมใส่ขึ้นมาอะไรประมาณนั้นเนาะเรนาร์ดมันจะกลายเป็น tuner ด้วยแล้วเราก็ขึ้นคิวปิดพิช อืมอะไรประมาณนั้นเพราะงั้นก็เอ่อ โอเคอยู่เล่นได้อยู่ แล้วก็มือที่สี่เนาะ อันนี้ ขอลองดูก่อนนะ ส่งสโคฟาคัสลงไป หยิบอีกอันมา ทีนี้เนี่ยโจการ์ดหนึ่งใบด้วย มันได้แค่ มันได้แค่ไอ้นั่นน่ะโฟตอนหลอดอะ อ่า ส่งไอ้นี่ แล้วก็เอาฮาปิลงไป แล้วก็สเปรย์สเปรย์เนาะแล้วก็โฟตอนหลอด นอร์มอน แม็กซี อาราเบสคิว เอาแม็กซีกลับมา แล้วก็ summon ตัว ฮูริ summon ตัวฮูริเพื่อที่จะให้ฮูริเนี่ย search กับดักให้เรา อะไรประมาณนั้นเนาะเออมัน มันได้แค่เนี้ยแล้วก็ต้องกดจบ turn แล้วก็หวังว่าไอ้แม็กซี่ตัวเนี้ยมันจะ resolve อะไรแบบนั้นเนาะก็ โอเคไหมมันก็พอได้แต่ว่าสำหรับผมคือ อยากทำให้มันไปไปสุดบอทจบมากกว่าเพราะงั้นมือนี้เนี่ยส่วนตัวคือผมไม่ค่อยโอเค เพราะงั้นก็ตีเป็นว่าได้ได้แค่ได้แค่เนี้ยเนาะเล่นได้กลางๆประมาณนั้น อันนี้ อันนี้เล่นไม่ได้เปล่าวะ ไม่น่าเล่นได้ไหม normal ได้ทีเดียวทำไอ้ เอ้ยไม่สิเรา normal Morning Star ได้ เออเรา normal Morning Star ได้ แล้วก็เอ่อหยิบ Heroic Call Heroic Call เนี่ยก็จะ เอ่อ summon ไอตัว ฮาเระ เนาะ เออแล้วก็ขึ้นอิโซเด อิโซเดเอฟเฟกทำงาน หยิบตัวการ์ด พี เค หนึ่งใบขึ้นมือเอาไอ้ Stand Grief นี่แหละ นะ แล้วก็ เอ่อส่งหนึ่งใบเอาอะไรดี เรนาร์ดเลยเนาะเออส่งอาร์เบสคิวส่งอาร์เบสคิวแล้วก็ summon เรนาร์ด summon เรนาร์ดเรนาร์ดหยิบ อาราเบสคิวกลับมา จากนั้นก็เอ่อ activate ไอ้นี่ เนาะจิ้มเรนาร์ด จิ้มเรนาร์ดแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ summon ไอ้ ฮาเรอีกใบหนึ่ง ฮาเรใบนี้เนี่ยมันก็จะ เอ่อ หยิบไอ้ Fire Dance แล้วกันเนาะ อืมหยิบ Fire Dance แล้วก็ กดเอฟเฟกของ Fire Dance ในการที่จะ summon ตัว อันนี้มา อืมฮูริก็จะ search ไอ้ ฮูริก็จะ search กับดักมาใช้ แล้วทีนี้ เรนาร์ดสเปย์ แล้วก็เอ่อขึ้นเป็นอะไรได้อะ เวลสาม อืม ถ้าถ้าคิวปิดพิชเลยมันจะ มันจะขึ้นซาเวดไปแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ negate อยู่ดีอะ เออมันไม่ได้มันไม่ได้ negate อยู่ดี เออแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นไอ้นั่นล่ะ เอ็ม เอ็กซ์ Saber อ๋อ เอ็ม เอ็กซ์ Saber เราก็แบบ ไอ้นั่นมันมาแล้วนี่หว่า Heroic Call แล้วก็ไอ้ ตัว Morning Star มันมาแล้วเพราะงั้นขึ้น เอ็ม เอ็กซ์ Saber ไปก็ไม่ได้อะไร เพราะงั้น เออ เครูบินี่ไหมเครูบินี่ โอ้ยไม่ใช่ ถ้าถ้าเครูบินี่มันต้องกินฮูริไปนี่หว่าเพราะงั้น เพราะงั้นไม่ได้เว้ย เออเพราะงั้นไม่ได้ คือ ถ้าผมไม่จบตรงนี้ก็คือ ต้องไปจบที่อพอลโลซาเว้ย อืมก็คือ summon อพอลโลซาแล้วก็กิน เอ่อใช้ใช้ตัว อิโซเด เอ่อฮาเระแล้วก็เอ่อเรนาร์ดเนี่ย ประประประมาณนั้นในการทำอพอลโลซาแล้วก็เซตตัว Spirit Walk พร้อมกับเซตไอ้ Cross Out ลงไป แค่นั้นอืมจบแค่นั้นเลยเนาะ อืมก็ นั่นแหละมือนี้มันพอเล่นได้แต่ว่าบอทจบมันดูดูไม่ค่อยโอเคสำหรับผมมากๆประมาณนั้นเนาะ อืมโอเคต่อไป อันนี้ อันนี้เล่นได้ Tour Guide one card combo แต่ก็ไม่มีไอ้ เออนะ Photon Lord มาคอยค้ำเนาะเพราะงั้นเสี่ยงโดนนิบิกุ เออต่อไปก็ มือที่เจ็ด เนาะ อันนี้ก็ เล่นได้ โดดไอ้ตัวนั้น ไอ้อะไรนะ เอ่อ ฮูริ โดดฮูริแล้วก็สเปรย์แทงเกอร์เงี้ย อืมแล้วก็ อันนี้ไปเนาะไอ้คิวบินี่เพราะงั้นมือนี้เล่นได้ มือที่แปด มือที่แปดเนี่ย search ทอนสเกลเนาะ แล้วก็ เอ่อ Emergency Teleport ด้วย ในการโดดอันนี้ แล้วก็ อันนี้เนาะ อ่าทีนี้ผมก็ normal normal ไอตัวทอนสเกล แล้วก็เนี่ย เอ่อขึ้นเครูบินี่ เอ่อเช่นเดียวกับไอ้มือที่แล้วเพราะงั้นก็โอเคถือว่าเล่นได้เอ่อถือว่าเล่นได้แล้วก็ไอ้ตัวอันเนี้ย เอาไว้กดตอนที่ทอนสเกลมันชุบมารอบหลังอะนะ เอ่อ เอาอันนี้ลงหลุมไปเนาะ อืมแล้วก็เนี่ย เอ่อเอาอะไรขึ้นมือดีอันนี้เนาะ อืม ทีนี้ทอนสเกลกด yes ขึ้นมือมา เออสเปรย์มาเนาะแล้วก็ เอ่อสเปรย์ตัว อันนี้ แล้วผม Heroic Call ใส่อะไรได้ไหม ไม่ได้เนาะไม่มีตัวเผานักรบ เพราะงั้นผมก็ เอ่อ Rusty Bardiche Rusty Bardiche กดเอฟเฟกของทอนสเกลส่งอันนี้ อืมแล้วก็ส่งหนึ่งตัวลงลงไป ก็ส่งไอ้เอ้ยนะวิกเก็ตโกบเนาะแล้วก็เซีย ชุบตัว ไอ้คิรูบินีมา อืมนั่นแหละก็ ก็ยังสามารถที่จะ จบบอร์ดได้เนาะ อะไรประมาณนั้น เอ่ออาจจะเนี่ยฮีโรอีกคอเนี่ยเออ เอาไอ้นี่มาปั๊บ ขึ้น เอ็ม เอ็กซ์ Saber โดดไอ้ตัว Morning Star มา เนี่ย แล้วก็ อิโซเดเนาะ เออประมาณนั้น เนี่ยมันก็ มันก็ยังไปบอร์ดจบได้อยู่ดี อืมมันก็ยังไปบอร์ดจบได้อยู่ดีโอเคถือว่าถือว่ามือนี้เล่นได้เนาะ ต่อไปก็ เอ่ออันนี้ก็เล่นได้เนาะทอนสเกลส่งตัวไอ้นั่นลงไป Foolish ไอ้ตัวเอ่อ Ancient Cloak ลงไป ต่อไปมือสุดท้ายละมือที่สิบ อันนี้ก็เล่นได้เนาะเออไอ้ one card combo ด้วยไอ้ตัว ทัวไกอืมแต่ก็คือ ยังไม่มีไอ้ตัวโฟตอนหลอดมาค้ำ อะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับไอ้การ test มือสิบรอบครั้งนี้โอเคนั่นคือทั้งหมดในคลิปนี้ครับซึ่งที่ผมมานั่ง test ให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมเอ่ออยากสนอง need ตัวเองเฉยๆนะคือเวลาที่ผมไป search หา deck Horus Phantom Knight ใน YouTube เนี่ยผมจะเจอแต่ Horus เอ่อ Adventure Phantom Knight อยู่สายเดียวเลยเนาะไอ้ Horus Mikanko Phantom Knight หรือว่า Horus Orcus Phantom Knight หรือว่าสายอื่นๆของเอ่อ Phantom Knight Horus เนี่ย คือแบบไม่เจอเลย เราเจอแต่แบบ Adventure อยู่สายเดียวอะเนาะก็เลยรู้สึกว่ามัน มันน่าเบื่อเอออะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยแบบโอเคถ้าเกิดว่าไม่มีใครทำคลิปของสาย Mikanko ให้ดูเดี๋ยวเราทำเองก็ได้เนาะอะไรประมาณนั้นมันเลยออกมาเป็นคลิปนี้ครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นประโยชน์เป็น reference ให้ใครได้บ้างอะนะแต่ก็นั่นแหละผมพอใจแล้วเราได้ test แล้วเออแล้วแบบได้รู้แล้วว่าถ้าเกิดว่ามันเข้า MasterDuel มาแล้วเนี่ยเราจะจัดประมาณไหนอะไรยังไงเนาะอืมเพราะว่าอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะไอตัว Adventure Engine อะในเอ่อตัว ocg กับไอตัว MasterDuel เนี่ยมันดูไม่ค่อยเต็มบาทอะเนาะเอ่อ ocg ก็โดนแบนไอตัว Griffon Rider ไปไอตัว MasterDuel ก็โดนแบนไอ ไม่ใช่โดน limit ไอตัวเจน้ำตัวนี้ไปเนาะให้เหลือแค่หนึ่งก๊อปปี้ก็เลยแบบมันมันดูเล่นลำบากอะเออประมาณนั้นเออก็นั่นแหละเวลาที่มันอัปเดตเข้า MasterDuel มาก็จะจัดหน้าตาประมาณนี้แหละเนาะอ่าครับก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะเอ่อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ